กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนเนาะจ้ะ มาพบกันกับสาวอุบลคนเดชอุดมปลูกผักคือเก่าเด้อจ้ะแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้พามาปลูกผักหรือว่าเข้าสวนเนาะจ้ะ จะมารีวิวห้องน้ำจ้ะงบประมาณมาจากพมจ.อุบลราชธานีจ้ะ ประสานงานโดย องค์การบริหารส่วนตำบลตำบลนากระแซงอำเภอเดชจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ สิพาพี่น้องเขามาชมเลยจ้ะ ขอบคุณจ้าพมจ.จังหวัดอุบลราชธานี ที่สร้างสรรค์จัดสรรให้เนาะจ้ะเพราะว่ามี คนพิการเนาะจ้ะสำหรับคนพิการนะจ๊ะ ก็จะมารีวิวไปดูข้างในเนาะนี่รอบๆนี่ รอบๆก็จะประมาณนี้นะคะนี่ ก็สิเป็นจังซี่เนาะจ้ะ ประตูก็สิเป็นบานเลื่อนเด้อจ้ะนี่ สังกะสีก็สิเป็นสันไทยอุปกรณ์ทั้งเทิงก็ จะเป็นเหล็กนะจ๊ะ นี่จ้ะ ประตู สไลด์จังสีเนาะจ้ะเนาะ บานเลื่อนเนาะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ข้างในก็สิเป็นจังสีเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ก็สิเป็นจังสีเนาะชักโครกแต่ว่าแบบลาดเนาะจ้ะ มีกระเบื้องนำจ้ะติดกระเบื้องให้ จ้ะพี่น้อง
โน่ที่นี่5 บาท
ไปติดหนีเพิ่นเฮ็ดหยัง ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วยจ้ะที่เข้ามารับชมเนาะจ้ะเนาะ มารีวิว ขอบคุณพมจ.อุบลราชธานีเนาะจ้ะแล้วก็ ผู้ ประสานงานก็คือ องค์การบริหารส่วนตำบลเนาะจ้ะพัฒนาชุมชน สภาตำบลนากระแซงเนาะจ้ะเนาะ ที่เพิ่นมา สร้างให้เนาะจ้ะ ห้องน้ำนี่ให้คนพิการเนาะจ้ะพ่อใหญ่ทองจันทาเพียนทุจ้ะพี่น้อง ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ ที่เขามารับชมนะ สุดท้ายนี้ขอพระเยซูคริสต์ทรงอวยพระพรทั้ง ผู้เฮ็ดผู้ทำเนาะจ้ะ สร้างก็มาจากทีมงานบาวิดพาเที่ยวเนาะจ้ะเนาะเพิ่นมา
ตัวนี้มัน
เฮ็ดให้เฮาเนาะจ้ะ
30 บาทที่จังหวัดบ่พอ
อันนี้ก็สิมา พาไปเบิ่งเจ้าของห้องน้ำ
ของห้องน้ำย่างบ่เป็น
ก็ย่างบ่เป็นล่ะเขาเลยก็เฮ็ดให้
จะว่าแล่นได้
นี่จ้ะพี่น้อง อ้าวพ่อใหญ่ลอย
ย่างบ่เป็นแล่นได้
นี่
เหตุใดล่ะ
ฮะ
เหตุใดล่ะ
บ่ได้เพจได้
ครับสวัสดีครับ ผมกับนายทองจันทร์ท่าขึ้นตุนะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับ
ผมกับ
ผมกัน
มัน
ทางครับทาง
ทาง
เพิ่นมาเฮ็ดมาซอยกันเฮ็ดนั่นจ้ะ
ผมคือห้องน้ำตัวนี้ก็คือ โครงการของพมจ.จังหวัดอุบล
กินน้ำ
ที่เพิ่น ให้งบประมาณมาให้ผมมาเฮ็ดห้องน้ำส่วนโตนะครับเนาะ ขอขอบคุณ ทีมงานเจ้าหน้าที่ นากระแซงที่เพิ่นประสานงานให้
อบต.
อบต.นากระแซง ที่เพิ่นประสานงานให้
งบประมาณก็มาจากพมจ.
ได้เงินงบประมาณตัวนี้มา
อุบล
งบประมาณก็คือของพมจ.
ขอบคุณสร้างติล่ะ
ของพมจ.อุบลเนาะครับ แล้วก็ขอบคุณสร้างทุกๆคน
พี่น้องคริสเตียนเฮานี่ล่ะ
ทีมงาน พี่น้องคริสเตียนทีมงานบาวิด พาเที่ยวนะครับเนาะสร้างใหญ่
เฮ็ดงานบ่ได้เอาเงินบ่เสียค่าจ้างสร้างเนาะจ้ะ
คือเก่าคือเก่าบาวิดว่า คือเก่า แอบแอบ
แล้วฝากกดติดตามให้เพิ่นนำแหน่เด้อจ้ะ
ผมก็บ่มีหยังหลายครับ คือมา เว้า
บอกพี่น้องในเรื่องว่าสิอันไปยื่นเอกสาร บอกเพิ่นแหน่ ส่งเอกสารแนวใด
เกี่ยวกับเรื่องเอกสารเนาะครับเนาะสิไปส่งไส เอาไปไส ครับก็คือเอาไปส่งอยู่ไปยื่น เอกสารอยู่ อบต.ผู้ที่อยู่ในเขตของ
ในเขตที่ท่านอยู่นั่นติล่ะตำบล
ในเขตที่ท่านอยู่หรือ
ในตำบลหรือว่าเทศบาล
เทศบาลเนาะครับ จะไปส่งอยู่ใน ถ้าผู้อยู่ในเขตอบต.ก็ไปส่งอยู่อบต.ตำบลของเจ้าของอยู่ ถ้าผู้อยู่ในเขตเทศบาลก็ไปส่งในเขตเทศบาลที่เจ้าของอาศัยอยู่นะครับในตำบลนั้นอำเภอนั้น จักสิ ได้งบประมาณนี้มา
อิหยังแหน่ เอกสาร
เอกสารก็สิมีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาบัตรคนพิการ ของผู้ที่จะไปยื่นนะครับ
ทะเบียนบ้าน
ทะเบียนบ้านแล้วก็ถ้าสมมติว่า
มีผู้ดูแลติล่ะ
คนพิการที่ไปบ่ได้ คือขึ้นรถลงเรือยาก ขึ้นรถไปมายากก็คือให้ผู้ดูแล เป็นผู้ไปยื่นให้นะครับก็เอกสารของผู้ดูแล เอกสารทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน ครบทุกอย่างครับผม จังสิได้งบประมาณนี้ออกมา ก็ ลองให้เบิ่ง ผู้ที่บ่ทันได้ผู้ที่คิดที่ว่าที่จะเฮ็ดที่จะเอาที่จะยื่น เอกสารของบประมาณตัวนี้มาเฮ็ดห้องน้ำคนพิการนะครับเฮ็ดห้องน้ำส่วนตัวก็ เฮ็ดคือผมว่าล่ะครับ
ก็ลองไปยื่นเบิ่งเด้อค่ะมันสิเบิดเขตปีงบประมาณการเงินในเดือนธันวาคมค่ะ ก็ผู้ใดอยากได้ก็ไปติดต่ออยู่สภาตำบลของ ทุกๆบ้านเด้อจ้ะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
พระเยซูคริสต์ทรงอวยพรพี่น้องทุกคนจ้า พ้อกันใหม่คลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ